โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับคมคนดีมีคนเดียวนะครับ คือกูเพิ่งจะลงจากไลฟ์มาแล้วก็ไปทำธุระมานะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปขอ คนขอเข้าแก๊ง L เอ้ย OLT นะทุกคนวันนี้ นั่นไง มาถึงก็คือเจอยายตัวแสบยายตัวร้ายนะคู่อริผมเองนะ กินข้าวแป๊บนึง กูหิวอ่ะ เราเจอแก๊ง น้ำตาลแล้วนะทุกคน
กัดหัวก่อนปัง
กอดก่อนดีน็อตยังกูเขิน
สวัสดีครับพี่ชาย
คุณคมใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ลุงมาแล้วนี่
ไหนครับคนไหนครับ
เดี๋ยวนะแกไปขอพรอ่ะโทรเดี๋ยวลองดูแกไป
ก้อน5 นาที พี่เลพี่
คนไหนหัวหน้าแก๊งไว้เนี่ย
คม
คนไหนครับพี่ คนนี้แหละครับ
อะไรอ่ะ
คนนี้ลุงเขาจะมาขอเข้าแก๊งไงแต่ว่าให้ลุงทดสอบอะไรเขาลุงก็บอกเขาไป
ทดสอบเลยชื่ออะไร
สวัสดีครับผมชื่อคมครับ
ชื่อผมอายุเท่าไหร่
ผม20ครับ
20
ใช่ครับ
ทำไมถึงอยากขอเข้าอ่ะทำไมอ่ะ
คือผมอยากหาประสบการณ์อะไรดีๆครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมแบบว่าไม่อยากที่อยากเข้าอ่ะไม่ใช่ไม่อยากคือผมมาทะเลาะกับ ผมมีปากเสียงกับคนในแก๊งพี่นิดหน่อยอะครับ
เอามีปากเสียงก็จะเข้ามาทำไมอ่ะ
ไม่ครับคือผมมาโดนเขากระทืบผมไม่อยากให้เขากระทืบเพราะว่าผมคิดว่าถ้าอยู่แก๊งเดียวกันอ่ะคงจะไม่ตีกัน
ใครอ่ะนี่คือใคร
ผู้หญิงเหรอครับ
ผู้หญิง
ไอรีนไหม
สวัสดีครับ
ผู้หญิงเหรอครับ
ตัวแหลมๆมีน่าจะมีอยู่คนเดียว
ใช่ครับหัวฟ้า
ใช่ไหม
ใช่ครับแหลมมากคนนี้ผมก็เลยไม่อยากทะเลาะกับเขาอะครับ
ใช่ขายวอลบอลไหมพี่
ไม่ขำไม่อะไรวะ
เดี๋ยวลุงมาคุยด้วยแล้วกันขอเหตุผลที่มันได้ฟังขึ้นมากกว่านี้
เหตุผลที่มันดีกว่านี้ผม
ยังไงอะพี่
เหตุผลที่อยากเข้าแก๊งอ่ะที่ไม่ใช่เพราะว่าแบบว่ากลัวไอรินกระทืบแบบว่า แก๊งแบบน่าสนใจอะไรแบบเนี้ย อะไรแบบเนี้ย
ได้ครับผมต้องไปคุยกับใคร
ที่เองเข้ามาเพราะว่าเองแบบว่าเองบอกว่าแค่กลัวไอรินกระทืบแบบว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับแก๊งพี่ไง
ได้ครับ
ต้องบอกเหตุผลที่อยากเข้าแก๊งอ่ะไม่ใช่เหตุผลเพราะว่าไอรีนอะไรเนี่ย
โอเค
เห็นไหมเองก็โดนกระทืบอ่ะ
ไม่ได้ครับแล้ว
เดี๋ยวโอ้โห
อันนี้พี่น็อตหรือเปล่า
ใช่ครับพี่ชาย
ไปทางนั้นอ่ะ
คนนี้
พี่ดูข้างหลังผมด้วย
อ๋อผมเหรอครับผมคุณคมครับ
คุณเขาชื่อนี่ครับตัดอ้อยแมน
ชื่อเต็มฮะชื่อเต็มคมเลยฮะ
คมนิกซัสครับผม
อ๋อคมคาย
ใช่ครับคมแหลมเปียวคมเก็บ
มากบอกแล้ว
เรียนคนนี้ยังไงเนี่ย
อันนี้อยู่ OLT ด้วยเหรอ
ไม่อยู่ครับ
คนนี้ยังไงเนี่ย
ก็เห็นพี่มาถาม
ครับโอเคโอเคก็อยู่ OLT เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวผมจะได้เข้าแล้วครับพี่
คืออะไร
อ๋อ
ใช่ครับ
รู้จักครับ
ครับผมพูดเล่นครับไม่รู้เขาจะรับเปล่า
เปลี่ยนสีผมทำไมอ่ะ
พี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไร
ฮาน
ไม่พี่ฮานเหรอ
ใช่ครับ
ฮานไหนอะฮานที่อยู่ในแก๊งเหรอ
ไม่ชินเลยไม่ชินเลย
ฮานอะ
ฮานไหนอะ
อีก2 วัน
ฮานไงโหจำไม่ได้
เอาพี่ ฮานคนไหนอ่ะคน พี่ฮานไม่ใช่หัวทองเหรอ
ไม่ใช่คนละฮานมีสองฮาน
เอาเหรอผมไม่รู้ผมยังไม่ทำความรู้จักใครเลย
เอาน้อง น้อง
ว่าไงครับพี่ ได้ยินไหม
น้องยืนรออะไรเนี่ย
ยืนรอหัวหน้าแก๊งพี่ครับ เขาบอกจะไปไหว้อะไรเนี่ยแหละ รอจน ดึกอะตอนนี้จะเย็นแล้วอีกของอีกวันอะ
อ้าว เอ้ย เดี๋ยว สวัสดีครับพี่ชายพี่ชายจีบมีผมเหรอ
ครับไม่ได้จีบครับไม่ได้จีบ
โอเคครับพี่
มีแต่มีน้องก็เปล่ามาจีบพี่เนี่ย
เอาพี่ ฟ้องฟ้า
จีบอะไร ปากดีด้วยปาก
มีอย่าไป
อย่าพี่อย่า
ไปทำเขาอย่าไปทำ
ฮัลโหลชื่ออะไรนะ
ครับผมชื่อคมครับชื่อคมครับ
คมอ่ะนะ
ใช่ครับพี่
คมจริงไหมอ่ะ
คมกิบครับจริงครับลองได้
ก้มหัวดิ
ได้ครับ ลองได้นะครับ
ไหนอ่ะร้องไง
ลองได้ครับลองได้ก้มแล้วครับ
ลองก้มใช่ไหมคนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง ไอรีนไอรีนมานี่ดิไอรีนมานี่ดิมาหน้าไอเรเบลดิ
ไอ้ลุง
เนี่ยไอคมมันก้มหัวแล้วต้องทำไงต่อ
ลุงสวัสดีครับลุงครับเอ้ยลุงลุงยูโรสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับมีเงินแดงขายลุงไหม
ผมมีอยู่900อ่ะลุงเอาปะ
ให้เลย900
ผมให้ก็ได้ผมให้
อ๋อเหรอโอ้ยไม่เอาเก็บไว้เก็บไว้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่หูเสียป่ะหูเสียป่ะ เออหูเสียป่ะลุง
แต่มานี่ก่อนคมมานี่ก่อนคมมานี่ก่อน
ครับพี่ ได้ยินครับ
ลุงถามแล้วกันขอแบบ คำตอบเดียวทำไมถึงอยากเข้าแก๊งลุง
คือลุงจะให้ผมพูดจริงๆเลยใช่ไหม
เออพูดจริงๆแบบตรงๆเลยจะค้อมๆทำไมเข้ามาอยู่ด้วยกันก็ต้องเข้าใจกันไง
คือแก๊งพี่อ่ะแพ้บ่อยแล้วผมอยากเข้ามาช่วย <laughs> จบไหม
ไม่ต้องรับกูไม่รับละ
เอาพี่รับผมเถอะผม มาช่วยผมเห็นแก๊งพี่แพ้บ่อยแล้วผมอยากเล่นกับพี่ผมอยากทำให้พี่เป็นที่หนึ่ง
ช่วยอะไรช่วยอะไรเติมเต็มอะไรในแก๊งช่วยอะไร
ผมช่วยได้ทุกอย่างผมเป็นได้ทุกอย่าง
มีอะไรบ้างตอนนี้มีอาวุธอะไรบ้าง
ผมมีแต่ไม้จิ้มฟันแต่ผมอีโมเก่ง
เอารับมารับมารับมาแบ็คเอามีไม้จิ้มฟัน
ใช่แต่ผมอีโมเก่งผมมีรถ
เอาไปจิ้มตูดเลยไปเอาไปจิ้มตูดเลย
โอ้โหไม่แต่ผมเก่งนะผมเล่นมีดเก่งผมปิดตัวชุบได้นะ ถ้าผมมีแค่ไม้จิ้มฟันอะ รถผมก็มีแต่มันยังไม่แรงเท่าไหร่นะ
มีรถอะไร
เบลเลอร์
เอางี้ลุงให้ quest เราแล้วกันก่อน วันที่25แล้วกัน
ครับผม
ก่อนวันที่25ลุงอยากให้เราไปหาคนรับรองเรามาคนในแก๊งลุงอะที่คิดว่าแบบรับรองเราได้อะ
รับรองได้
แล้วก็ค่อยมาคุยกับลุงแล้วกัน พอเข้าใจปะ
เออที่พี่รถผมว่ามีรถอันนี้เป็นมีผม ผมว่าน่าจะรับรองได้นะ
ก็วันที่25ไงเดี๋ยวลุงรออีกทีหนึ่งวันที่25
วันที่25ใช่ไหมครับ
แล้วก็ไปเตรียมคำพูดตัวเองด้วยพูดต่อหน้าทุกคนทั้งแบบเกือบ20คนจะพูดว่า แก๊งแพ้บ่อยแล้วเข้ามาช่วยอะไรเงี้ยไม่มีใครรับเราหรอกผมพูดตรงเลยโอเคไหมคมใช่ไหม
ครับ
คมมาใครเมืองเนี้ย
ผมมาคนเดียวครับ
มาคนเดียว
ใช่
รู้จักใครบ้างคนในแก๊งลุงอ่ะ
รู้จักก็เยอะ
ไอรีนใครอีก
รู้จัก พี่มีโรสแล้วก็ คู่อริผม แล้วก็คนที่ชื่อสมปองแล้วก็ คนที่ชื่อพี่ฮาน แล้วก็
ถ้าลุงไปถามไอ้ชื่อบรรดาเหล่านี้ถ้าแบบไม่มีใครรู้จักเราลุงไม่รับเลยนะ
ถามได้เลยครับแล้วก็พี่ชาเขียว
แป๊บนึงไอ้ฮานไอ้เขียวได้ยินลุงปะ ฮัลโหลได้ยินลุงไหม
เรียกอะไรลุงเรียกอะไร
ไอ้เขียวรู้จักคนที่ชื่อคมปะ โอเคไม่คือถ้ารู้เงียบปากเลยว่าไม่ได้ถามอ่ะก็ shut the fuck up ไป ถามไอ้เขียวฮัลโหลเงียบปาก
ผมเจอพี่ฮานอ่ะที่ไร่องุ่นนะครับ
เจอบ่อยใช่ปะ
เจอน่าจะรอบนั้นรอบนึงครับเขามีพระคุณต่อผมมากเลย
เอางี้ เอาคำขาดลุงแล้วกันวันที่25ลุงหาคนรับรองหนึ่งคนแล้วก็ หาคำพูดที่มันฟังขึ้นต่อหน้าทุกคนนะว่าแบบทำไมถึงอยากเข้าแก๊งลุงเข้ามาแล้วมาช่วยอะไรแล้วก็ จุดประสงค์คืออะไร
ได้ครับ
นั่นแหละจำไว้ก่อนที่25นะเดี๋ยวลุงเรียก
ครับผม
เอาเบอร์ลุงไป831552
ผมมีแล้วครับ
โอเค เท่าไหร่
โอเคครับพี่ก็ได้ไปขอเข้าแก๊ง OLT แล้วนะ คือเขาให้ quest มาว่าวันที่25เขาอ่ะจะให้ผมอ่ะ ใครมาจอดวะ เขาอ่ะจะให้ผมอ่ะ ไปหาคำพูดมาใหม่แล้วก็หาคนประกัน ซึ่งผมต้องไปหาคนมารับรองก่อนนะ โอเคไปหาหมามีผมแล้วกันเพราะว่าหมามีผมก็อยู่แก๊งนี้ หมามี
ไง
มีหนูมีเรื่อง ปรึกษา
ไหนอยู่ไหนล่ะ
มีอยู่ไหน
อยู่โพแหละ
มี
เอาแล้วเอารถอะไรมา
หนูเอาเบลเลอร์มา
แล้วเอาอยู่ไว้ไหนนะ
จอดเก็บไว้นู่นหรอก มีว่างยัง
อ่าว่ามาคุยมา
คือหนูอ่ะไปคุยกับหัวแก๊งของมีมาแล้วอ่ะ
แล้วเขาบอกว่าอะไร
เขาให้จดบอกว่าให้หาคนประกันมาหนึ่งคนแล้วก็คำพูดที่จะใช้เข้าวันที่25นี้เอ้ยคำพูดอะไรนะ คำพูดเอาไว้พูด ต่อแบบหน้าแก๊งอะไรประมาณนั้นมั้งเอาไว้พูดกับทุกคนอะวันที่25 เนี่ย
ใช่ ก็เขาก็จะถามมาแหละว่า ทำไมถึงอยากเข้าแก๊งนี้เพราะอะไร
มีมีต้องประกันให้หนูหน่อย แบบ
ประกันให้ด้วยเหรอวะ
ใช่ ไม่คือเขาบอกว่าไอ้นี่หนูพูดไปแล้ว
ไม่ก็คือถ้าสมมติว่าเราจะออกหรืออะไรเงี้ยคือคนรับผิดชอบก็คือพี่ไง จริง
โอเคหนูไปแล้วก็คือ ได้คนประกันแล้วคือมีนะบ๊ายบายเจอกันครับมี
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes.
มี ขอบคุณครับเดี๋ยวประกันให้หนูที่ประกันให้หนูขอบคุณมากนะครับมี
My weakness comes and goes.
เดี๋ยวหนูไปฟาร์มแล้ว